ลูกค้าส่งรูปมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นของคุณปู่เที่ยงน่วมมานาเดี๋ยวพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไปติดตามกันครับว่ารูปใบนี้จะแท้หรือเปล่า เห็นบอกมาจากอำนาจเจริญเดี๋ยวไปดูกันครับ
ก็คือผมจบราคากับพี่ได้เลยเหรอ
จบได้เลย
อ๋อ
จบได้เลย
อันนี้เป็นของพี่ใช่ไหม ของคนนั้น
ของคนนั้น ไม่เขากะ
อยากถามที่มาเฉยว่าเขาได้มาไง
ที่มา พ่อเขาบวชเป็นพระไง
พ่อเขาบวชเป็นพระ
บวชวัดประดู่ฉิมพีเนี่ย
วัดประดู่ฉิมพี
วัดประดู่ฉิมพีแล้วพ่อเขาก็ได้มาแล้วก็อยู่กับพ่อเขาประมาณ30 กว่าปีแล้วมั้ง
อ๋อ
30 กว่าเลี่ยมมาจากนั่นเลย เป็นพระ
อืมแล้วรู้ได้ไงว่าแท้
มาเนี่ย ก็เคย ชินเคยกับภาพเก่าๆไง
โอ้เป็นเซียนพระ
ดูจะดู ก็ไม่ได้เซียนมากก็พอดูได้อะไรได้
<laughs> พี่สักด้วยเนาะ
พอดูได้ นะสักด้วย
สักที่ไหนครับ
สอสัก
จันเที่ยง
อาจารย์ยอด
อ๋อนึกว่าสักกับปู่เที่ยง
ไม่ได้สักไม่ได้สักไม่ได้สักเพราะว่ามีรอยสักอื่นแล้วไปปู่เที่ยงเขาไม่ค่อยสักให้
อ๋อ อ๋อ
พ่อป่องเขาก็ไม่ค่อยสักเขาดูหน้าแล้ว
พี่เคยไปด้วย
เคยไปแต่ถ้ามีลายอื่นแล้วพ่อป่องเขาจะไม่ค่อยสักให้ไง
ดังไหมครับตอนนั้น
โอ้โหก็ดังมานานแล้วนะ
ดังมานานแล้วเหรอ
ตั้งแต่ปี37นี่ดังฮอตมากเลยประมาณปี37 อ่ะ
โอ้โห ปี 37ผมเกิด38ครับ
37เนี่ยฮอตมากเลย
ผมยังเป็นวุ้นอยู่เลย ตอนนั้นอ่ะ
37 37เนี่ยฮอตมากเลย
อ๋อ
37ฮอตมากเลย
วันนี้ก็เลยติดต่อผมมาแล้วก็
ใช่ใช่นิยมชมชอบในเพจตั้งนานแล้ว
ดูติดตามผมมาอย่างเงี้ยเหรอ
ตามมา แล้วพอดีก็คุยกันมันไป เนี่ยอยู่อำนาจเจริญเนี่ยไปคุยกับแกเห็นแกแฝนอยู่เลยบอกว่า
อืม
ชอบองค์เนี้ยได้มาอะไรเงี้ยบอกอยากจะขายอะไรเงี้ยก็เลยบอกมาแล้วก็หายไปนาน6 เดือนแล้วแกก็บอกอยากมาแล้วส่งมา
อืม
แล้วก็บอกให้ส่งมาไปรษณีย์
อืม
ไปรษณีย์
คือผมก็ต้องดูด้วยว่าแท้หรือเก๊อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ในเรื่องของราคาได้ตกลงกับพี่เขาไปแล้วหลักหมื่นนะพี่เนาะ
อ่า ค่ะ
ทีเนี้ย ขอดูตัวจริงว่าติดกาวติดอะไรไหม
อ่าได้ได้
แล้วก็แท้หรือเปล่า
อ่า
อย่างนี้นะครับก็อย่างที่พี่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย เจ้าของรูปเนี่ยเคยบวชนะพี่เนาะที่วัดประดู่ฉิมพี
บวช วัดที่
แล้ววัดประดู่ฉิมพีก็อย่างที่เคยทำคลิปไปก็จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านปู่เที่ยงเช่นกัน
ครับครับ
เนาะ เนี่ย มันงอนะพี่เนาะ
มันงอข้างใน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรไงบ้าง
เอา โดน
อ๋อเป็น ขอให้แท้นะพี่เนาะ
ก็ขอให้แท้แหละ <laughs> แต่ดูภาพแล้วไม่น่านะเพราะว่าก็ดูภาพ เคย ขายภาพหลวงพ่อกวยก็ดูแล้ว อายุกับนามก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่
อ๋อ พี่ดูจากความเก่ารูปเป็นหลัก
รูปเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ดูความเป็นมาของรูป ก็ ลายจานข้างหลังก็ ดูตามที่คุณเคยบอกว่าลักษณะแบบนี้แบบนี้
อ๋อ
ต้องมีกฎกลางมีเส้นต้องรอยมือจานจะมีเส้นหมึกของมันตรงกลางปุ๊บแล้วเป็นหมึกแตกมันธรรมชาติอยู่แล้ว เส้นกลางที่คุณบอกนะ ครับครับขอแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
10 นาทีได้ไหมพี่ โอ้โหโดนจำกัดเวลาด้วย ต้องตัดสินใจเลย
มันมีรอยหมึกตรงกลางที่เส้นขีดแล้วไอ้หมึกที่มันแตกใหญ่ก็คือแตกธรรมชาติไง
เกรงใจพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาโดนบ่น มีกาวด้านบนนะพี่เนาะ
นะ
แล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็อย่างที่บอกแหละผมต้องไปลุยเองว่าอะไรยังไง
แต่ว่าแท้ไม่แท้ถ้าไม่แท้ก็เอากลับถ้าแท้ก็ เอาแท้เขาก็เอาเงินนั้นไปเลย ผมเท่าก็ได้ค่าน้ำมันมาเนี่ย 2,000 บาท
ก็คือพี่ได้ค่าน้ำ2,000เนาะ วันนี้โอเคก็เดี๋ยวโอนให้พี่เขาเลยเนาะ
2,000
สรุปเป็นพ่อเที่ยงนะครับ เป็นยุคต้นของพ่อเที่ยงน่วมมานา
โอเค ครับ
เป็นลายมืออาจารย์ป่องเนาะ
อาจารย์ป่อง
แต่เป็นยุคต้นนะครับ
ยุคต้นอาจารย์ป่องเล็บ
ก็ ดูจากบรรยากาศเนี่ยห้างเขาปิดแล้วด้วยวันนี้ โอเคพี่เดี๋ยวโอนเงินให้
เพจคุณเป็นเพจที่เชื่อถือได้แล้วคนที่ไม่เข้าใจพอฟังคุณพูดแล้วก็คนก็สามารถดูออกได้ว่านี่คือของจริง
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ ดีกว่าไปขาย1,000-2,000นะพี่เนาะ
ใช่ใช่บางคนไม่รู้
ผมก็บอกความจริงกับ
ใช่ใช่ใช่
ลูกค้าแหละ
สรุปวันนี้ที่ลูกค้าส่งรูปมาแล้วก็ไปนัดดูกันสรุปเป็นพระแท้นะครับ
โอเค
เป็นรูปถ่ายของคุณพ่อเที่ยงน่วมมานา ฆราวาสแห่งยุคฝั่งธนนั่นเองนะครับ เป็นลายมือของลูกชายท่านคือท่านอาจารย์ป่องน่วมมานา แต่เป็นยุคต้นที่ คุณพ่อเที่ยงยังมีชีวิตอยู่นะครับ ราคาก็จะเล่นกันหลักหลายๆหมื่นนะครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่าตามสภาพนะครับ สรุปรูปใบนี้ต้องมาลุ้นแกะนะครับ เดี๋ยวไปติดตามในเพจกันใครมีก็ลองส่งมาทางไลน์นะครับ @emd168 ในวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ